สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราพาป๊าป๊า มาเก็บ พีนัทบัตเตอร์หรือต้นเนยถั่วของน้องหนวดนะจ๊ะ มัมบรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ
เฮ้ยร่วง
ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น <laughs> ตามไปที่เพจมัมบรีเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะ แล้วก็เพจเกษตรนอกโรงเรียนด้วยจ้า ไปฟังเพลงเพราะๆของน้องหนวดนะจ๊ะ <laughs> ดูไปขำไปอะช่องน้องหนวดนะ เสียดายนะ โอ้ยถ้าได้เจอนะสงสัยจะต้องมีการแย่งชิงไมค์ ป๊าป๊าเก็บไอ เนี่ย
มันยัง
ไหนยังไม่นี่ใช่ไหมเดี๋ยวป้าดูที่มือสิไหนดูที่มือหน่อยสิ โอเค
มันยังเขียวๆอยู่
มันยังเขียวๆใช่ป่ะ ต้องดูดีๆนะ มันจะมีลูกแบบแดงๆอยู่
แต่นี้ไม่รู้ได้ยัง
ไหน จริงๆกินได้หมดเลยหรือเปล่าทั้งเขียวทั้งแดงเนี่ยอร่อย เนี่ยพวกนี้กินได้หมดนะป๊า เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยกินได้หมดเลย เนี่ยเก็บกินได้หมดเลยนะเนี่ย นี่อีกลูกนี้อีก ไหนดูสิอุ้ยเต็มเลยไหนห่อหน่อยห่อมือทั้งสองฮะ นี่หนึ่งสองสาม นี่ มีอีก นี่ นู่นลูกนู่น กิ่งนู่นน่ะ ดึงมา นี่มะเขือยาวมันหมด อันนี้รากออกแล้วนะนี่เห็นป่ะ เนี่ยที่ตอนกิ่งมันเนี่ยรากออกแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยทำคลิป เก็บไปกินเก็บไปแกะเอาเมล็ดพันธุ์เก็บไว้ละ อุ้ย ว้ายอยากกินอยากกิน <laughs> ป้ากินให้ดูหน่อยป้ากินลูกแดงให้ดูหน่อย กินลูกแดงให้ดูหน่อย นี่ ให้ป้ากินให้ดูให้ป้าชิมหันมาหน่อยสิ อร่อยไหม
อืมมาเลย
อร่อย อร่อยไอ้เม็ดข้างในเนี่ยมันเนี่ยเม็ดข้างในเนี่ยมันมากเลยนะ <laughs> วันนี้พาดูป้าละกิน ให้ป้าละกินก่อน เดี๋ยวเราพาไอ้ชมสวนแป๊บหนึ่ง นี่ไงพีนัทบัตเตอร์น้องหนวด ที่เพาะจากเมล็ดนะ ที่เอาเมล็ดมาฝังไว้อะมีการเจริญเติบโตที่ดีมาก นี่ได้1 เม็ดแล้ว คือกินจนอร่อยมากเลยนะจนไม่อยากจะเหลือเม็ดไว้เพาะเลยนะเนี่ยแต่กิ่งตอนน้องหนวดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราสังเกตว่าเขามีรากแล้วนะ กิ่งตอนเนี่ย เห็นป่ะ นี่คือรากของเขานะ เนี่ยกิ่งตอนพีนัทบัตเตอร์น้องหนวดเนี่ยเป็นรากของเขานะ เนี่ยราก จะช้าหน่อยนะแต่ก็ติดรากนะ นี่ เดี๋ยวดูกัน เนี่ยพวกเนี้ยเห็นไหม มีรากแล้ว กิ่งตอนพีนัทบัตเตอร์น้องหนวดเนี่ยถึงมันจะออกช้านะแต่ก็ออกนะ อันไหนที่ตอนช้ากว่าก็จะออกช้า แต่ตอนนี้เรากำลังจะทำนี่ ทำตุ้มตอนที่ มี ดินผสมกับไอ้นี่นะกับแกลบดำเดี๋ยวเราจะให้ป๊าป๊าเราไปซื้อขุยมะพร้าวให้เรา <laughs> ใช้ เวลาป๊าป๊าออกไปข้างนอกเราก็จะใช้ป๊าป๊าซื้อนู่นซื้อนี่ วิ กรอบอร่อยทีนะไหนป๊าดูใหม่ที
อืม
นี่วิตามินอีเขาสูงมากนะสารต้านมะเร็งก็สูงนะจ๊ะ ให้ป๊าป๊าเลยเดินเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนี่เก็บนั่นไปเรื่อยๆ ดูอะไรนี่ ดูมะเขือคางกบซะก่อน ออกดกดีมากนะมะเขือคางกบเนี่ย ดูสิ ฮะ เนี่ยตัดแต่งกิ่งเข้าไปแล้วเขาออกติดลูกออกผลให้เราอีกเยอะแยะเลยนะ กรอบอร่อยด้วยถ้าใคร เคยกินมะเขือคางกบมะเขือลายเนี่ย จะติดใจนี่ เอ้ยนี่ เห็นไหม เนี่ยโอ้ย เยอะแยะ แต่ดูนี่อันนี้ เป็นกิ่งพวกยอดยี่หร่าที่เราตัดปักชำที่เราทำคลิป ให้เพื่อนๆดูที่ปักในหม่องมะนาวเห็นป่ะ เห็นป่ะเขาติดน่ะแล้วทีนี้ เดี๋ยวเราจะเอาออกนะ เพราะว่า เดี๋ยวเราค่อยทำคลิปอีกคลิปหนึ่ง <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบังมะนาวแป้นดกพิเศษเห็นไหม เนี่ยแล้วในนี้ก็มีมะเขือคางกบอยู่ด้วยนะเนี่ย ที่เอาเมล็ดแก่ๆเข้ามาโรยไว้เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวกัน อันนี้ก็เป็นยอดของ กะเพราแดงที่เรามาปักไว้นะ แต่ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องเอาออกเพราะว่าเขาบัง เดี๋ยวเขาจะบังไอ้นี่ บังแป้นดอกพิเศษ เนี่ยแป้นดอกพิเศษกิ่งที่เอาตัดมาปักชำไว้แตกแล้วเห็นไหม เห็นไหม กิ่งเฉยๆตัดใบออกให้หมดนะแล้วก็จิ้มเลยแต่ดินต้องแน่น พวกนี้จะเป็นแป้นดอกพิเศษทั้งหมดนะ อันนี้มะเขือพวงที่เราตัดกิ่งมาทิ่มรากเดินแล้วเนี่ย นี่ แป้นดอกพิเศษ อันนี้ไม่มีที่จะลงนะเนี่ย นี่คือ นี่อะไรเนี่ย นี่ต้นอะไรเนี่ย ใช่แคเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าแคหรือสโหน อันนี้เป็น ส้มจี๊ด ยังไม่มีที่ลงนะ ส่วนนี้ที่ในแก้วเห็นป่ะ เนี่ยเห็นรากไหม เนี่ยรากเขาโตหมดแล้วนะเนี่ย รากเขางอกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะต้อง ย้ายเขา ลงถุงเพาะชำแล้วแป้นดอกพิเศษนะเนี่ยกิ่งของแป้นดอกพิเศษ เอาที่เอามาวางไว้ตรงนี้ให้เขาอาบแดดเพราะว่าเรา นี่ ไม่มีที่ นี่แหละ อันนี้รากของแป้นดอกพิเศษ มะนาวแป้นดอกพิเศษต้นเนี้ย กิ่งปักชำเหมือนกัน ไม่มีที่ไงก็เลยต้องมาฝากวางไว้ตรงนี้กันนี่ถือว่ารากเขาแข็งแรงมากนะเนี่ย เอาลงถุงเพาะชำได้นะ เนี่ย หรือจะเอาลงดินได้เลยเนี่ย ไม่มีที่นะดูเอาก็แล้วกัน นี่เราตอนกิ่ง มะนาวเพิ่มไปนะ เพราะว่า คนจองหมดแล้ว เลยต้องมาตอนเพิ่มนู่น อันนี้กิ่งเพิ่งตอนนั้นน่ะ กิ่งที่เพิ่งตอนก็ มีอยู่หลายกิ่งอยู่ ไหนๆก็ไหนๆเดินพาดูไปเลยแล้วกัน เนี่ยเมื่อวานนี้เรามาริดใบ แล้วก็ตอนกิ่งเห็นป่ะเนี่ย ตอนกิ่งมะนาวแป้นดอกพิเศษเพิ่มนะ แต่เราก็ตอนที่4กิ่งนะเมื่อวานเนี้ย ตัดออก เดี๋ยวเนี่ยมันมีอีกหลายกิ่งที่สามารถตอนได้นะ เนี่ยอย่างนี้นี่ก็ตอนได้นะเนี่ยถ้าตอนได้ก็ได้กิ่งใหญ่ เราจะใช้แกลบดำตอน ขุยมะพร้าวตอนดินใช้ดินล้วนๆตอนก็ได้นะ มันก็ออกรากเหมือนกันแหละด้วย สม ชื่อ สมคำเล่าลือ มะนาวตอน มะนาวแป้นดกพิเศษ ดูความดกของเขาซะก่อน ของเรานี่คือแป้นดกพิเศษของแท้เลยนะ ของแท้ๆเลย เพราะฉะนั้นเวลา ขยายพันธุ์เนี่ยเขาก็จะได้ DNA แม่เข้าไป ยีนหรือ DNA แม่เขา เพราะฉะนั้นเนี่ยดูดิดูความดกของเขาสิ แป้นดกพิเศษของแท้ ดูแลดีๆ เขาก็จะออกลูก ให้เรากินได้ตลอด มันยังมีกิ่งที่ตอนได้อีกหลายกิ่งเลยเนี่ยอย่างนี้ก็ตอนได้นะนี่ เห็นปะเนี่ยอย่างเงี้ยกิ่งอย่างเงี้ยก็ตอนได้นะ กิ่งแบบเนี้ย ไม่อ่อนไม่แก่พวกลายๆเนี่ยกิ่งอย่างเงี้ยตอนได้เลย มีอีกหลายกิ่งที่ตอนได้อะ นี่ก็ตอนได้ นี่กิ่งนี้ก็ตอนได้เหมือนกัน โอ้ยตอนได้เยอะแยะเลยเนี่ย เดี๋ยวก่อน เรางานเยอะไงงานเราเยอะแยะไปหมดเลย แป้นดอกพิเศษสมชื่อไหม พอถึงเวลาเขาแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกเขาก็จะติดดอกออกผลให้เรา ถ้าเขาโทรมๆก็ตัดแต่งใบเขาซะหน่อย เนี่ยโซนนี้ทั้งโซนเมื่อก่อนที่เราเคยบอกว่าเขาเป็นแคนเกอร์หมดเลยนะ เป็นแคนเกอร์ ลามไปหมดเลยแล้วเป็นกระถางที่วางบนพื้นปูนซีเมนต์นะโดยที่ไม่มีช่องว่างเลยนะ เนี่ยบนพื้นปูนซีเมนต์เลยนะวงบ่อ80 เซนนะเนี่ย250 บาท เนี่ยวงบ่อ80 เซน วางบนพื้นปูนซีเมนต์สามารถปลูก ต้นไม้ปลูกพืชผัก ได้เป็นอย่างดีเลย แต่ เขาอยู่ในกระถางเขาจะหากินลำบาก เขาหากินไม่ได้เลยเราต้องเป็นคนให้อาหารเขานะ ต้องดูแลแล้วก็ให้อาหารเขาต้องหมั่นใส่ใจ คอยดูนู่นนี่นี่นั่นเมื่อก่อนที่เป็นแคนเกอร์นี่วิธีการรักษาของเราก็คือตัด เขาออกหมดเลย ตัดแต่งใบออกหมดจนกุดจนเหลือแต่กิ่งเหลือแต่ก้านเลยนะแล้วให้เขาแตกใหม่ออกมาแบบนี้เนี่ย แล้วเขาในที่สุดเขาก็โอเคแข็งแรงแล้ว ก็ขยันใส่น้ำหมักให้เขาแค่นั้นเอง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ต้องคนนะ อันนี้น้ำหมักข้าวสารก็ต้องคน อันนี้น้ำหมักข้าวสาร เห็นไหมน้ำหมักข้าวสาร จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปด้วยก็ได้ ใครจะใส่ ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ก็ได้ ได้หมด แล้วก็มารดราดแบบเพียวๆนี่ ตักแล้วก็ รดไปเพียวๆแบบเนี้ยอย่างเงี้ยนะเดือนละครั้งก็ได้เหมือนกัน แล้วก็สาดเข้าไปเนี่ยให้หมดเลย อันนี้เป็นมะเขือพวงที่ มันหักตอนนี้แตกแล้วเห็นป่ะที่เราตัดออกไปเนี่ย ตอนนี้แตกแล้ว แตกยอดออกมาใหม่แล้ว อุ้ยขอดูพี่ติ๊ดหน่อยโอ้ยสวัสดีค่ะพี่ติ๊ด <laughs> อันนี้มะนาวแป้นดกพิเศษ ของพี่สุปราณีวันรักกากิจ <laughs> ตั้งชื่อไว้ ตั้งชื่อเพราะเป็นมะนาวที่พี่ติ๊ดเป็นคนแนะนำ จากที่กระถางมันแตกๆนะแล้วก็เนี่ยจับ พี่ติ๊ดบอกว่าแนะนำให้หาวงล้อยางมาใส่สวมเลย เราอะเฮียได้ก็ปิ้งเลยอ่ะ เห็นไหม เจริญเติบโตดีมากนะคะพี่ติ๊ดพี่สุปราณีวันรักกากิจแข็งแรงมากนะ ถือว่าโอเคเลย อันนี้คือวางบนพื้นปูนซีเมนต์ เนี่ย วางบนพื้นปูนซีเมนต์โดยที่ ทุกกระถางเราจะเอามะพร้าวสับไอ้นี่นะรองนะ ไหนดูป้าป้าเราป้าป้าเราก็นู่นถ่ายนู่นถ่ายนี่ก็ไปเรื่อยเปื่อย เอามะพร้าวสับรองทุกกระถางเลยถ้าเป็นหินเอามารองยิ่งดีนะ สมมุติใครที่จะทำแบบเรานะ เอาอิฐเอาหินมารองไว้ดีที่สุดเลย ดินจะได้ไม่แน่นเพราะมะพร้าวสับอนาคตข้างหน้าเขาก็จะต้องมีการย่อยสลายใช่ไหม แต่ที่เราทำแบบนี้ถ้าดินยุบเราก็จะใส่มะพร้าวสับ เติมลงไปแล้วก็ดินให้เป็นชั้นๆไปเพื่อเขาจะได้มีโพรงอากาศไง เราทำแบบเนี้ย ใครจะทำตามหรือไม่ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าจะให้ดีรองด้วยอิฐหิน ยิ่งดีเลย เขาจะได้ไม่ดินไม่แน่น แต่จริงๆอ่ะ เวลา วางบนพื้นปูนแบบนี้มันจะมีช่องว่างอยู่แล้วไง ใช่ไหมคือพื้นปูนมันไม่ได้เรียบเสมอปึ๊บอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีช่องว่างอยู่ แต่ดินแน่นๆก็จะอุดได้ ไหลยาวเลยค่ะวันนี้ สวยงาม อันนี้กิ่งตอน ยังไม่ได้จัดการเลยนะยังดูเนี่ย ที่ตอนไว้เนี่ย ตอนไว้ทั้งหมด4กิ่ง รอว่าเมื่อไหร่ <laughs> กิ่งตอนนี้นะกิ่งตอนนี้นะ กิ่งตอนมะกอกฝรั่งนะ ยังออกดอกเลย มีอะไรก็ตอนนะพวกเราอะทดลองทำนู่นทำนี่ไปเถอะ มันเป็นการทดลองของเราเอง สังเกตนู่นสังเกตนี่ได้ตลอดอะพวกเราอะ คนปลูกผักแบบปลอดสารก็ต้องดูแลดีๆคือต้นไม้ทุกชนิดของเราที่อยู่ในบ้านเนี่ยไม่เคยรู้จักปุ๋ยเคมีนะอย่างที่เราบอกอะรู้จักแต่พวกน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมักจากเศษอาหารฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่อะไรพวกเนี้ยเขาไม่รู้จักปุ๋ยเคมีนะ เพราะฉะนั้นถ้าเอาไปเลี้ยงดูเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่า เขายังไงต้นไม้ก็ปรับได้นะถ้าจะใส่ปุ๋ยเคมีเขาก็ปรับตัวได้อยู่แล้ว แต่ของเรานี่ปลูกแบบปลอดสารเคมีปลอดปุ๋ยเคมี เพราะฉะนั้น การดูแลต้นไม้ของแต่ละคนนี่จะไม่เหมือนกันน่ะ ดูผักเป็ดญี่ปุ่นเรา เห็นไหมงามไหม งาม กินอร่อยนะผักเป็ดญี่ปุ่นเนี่ยไปกินแบบใส่สลัดผักนี่อร่อยต้มจืดก็อร่อย กินกับแกล้มพวก ลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ซกเล็กยิ่งอร่อยโอ้ยซกเล็กพูดถึงซกเล็กแล้วอยากกิน ชะเง้อชะแงเบิ่งตาแลเฝ้า แต่รอ นานแล้วหนอเธอไม่กลับมา เธอนัดฉันไว้ทำไมเธอลืมสัญญา คอยเธอที่ชานชรา ที่รักจ้าจงมาเสียที ยืนใจเต้นเมื่อเห็นรถไฟสายด่วน ฉันยืนรอเธออยู่หลายขบวน ทำไมไม่เห็น เธอบี ฉันทนรอเสียเวลาตั้งหลายนาที หน้าตาก็ดี ไม่น่าโกหก ตลกกับฉัน อารมณ์ดีก็ร้องเพลง <laughs> เวลาร้องเพลงแล้วมีความสุข <laughs> ไปแล้ว แค่นี้นะ